สวัสดีครับมาพบกับ episode ที่ แปด นะครับผมลัคนาราศีกันย์นะครับ สิบเจ็ด สิงหาจนถึงประมาณ สิบเจ็ด กันยานะครับผมก็เป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงดังไฟเผานะครับก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเผาบนมอดไหม้หรือเปล่าเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าคนลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับวางลัคนากันไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมก็จะเห็นว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวที่จะต้องเอ่อเอามาคำนวณนะครับผมก็คือดาวอะไรเอ่ย ดาวพฤหัสครับผม นี่ครับดาวพฤหัสเอาวงผิดวงถูกเนาะดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนั้นจะเป็นดาวที่สำคัญสำหรับคนลัคนาราศีกันย์เพราะว่าเขาจะส่งอิทธิพลในเรื่องของคู่ครองและหุ้นส่วนคนที่เข้ามาชอบมาคบหาหรือเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาสนับสนุนในชีวิตของคุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัส มันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ามาสนับสนุนเพราะว่าถ้าเรามองจากตนุวางไว้ตรงนี้เนี่ยดาวตรงตัวเขาเนี่ยไม่มีดาวถูกไหมครับเมื่อไม่มีดาวเราก็ต้องไปมองไว้ตรงข้ามตรงข้ามมีดาวมีดาวพฤหัสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสก็จะต้องมีอิทธิพลอย่างน้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีนวางอยู่ในเรือนของสหัชชะแสดงว่าจะต้องมีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นคนสนับสนุนเราหรือว่าเราเองเนี่ยได้รู้จักกับคนที่มีความรู้ความสามารถอะไรประมาณนี้เนาะเข้ามาช่วยมาสนับสนุนเราประมาณนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องของคู่ครองได้ไหมได้ นะครับได้นะเพราะว่ามันตกอยู่ในเรือนปัตตานีไงปัตตานีมันแปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเข้ามาเป็นจะมาแบบเพื่อนก็ได้มาแบบกัลยาณมิตรก็ได้เนาะแล้วแต่เลยนะครับประมาณนี้นะส่วนดาวเสาร์เองเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในเรือนของปุตตะเป็นบริวารความเหน็ดเหนื่อยเป็นบริวารความอดทนเป็นบริวารเราต้องอดทนเราต้องเหน็ดเหนื่อยกับบริวารแต่มันก็เป็นเจ็ดเกษตรบดีถูกไหมครับซึ่งเราเองก็ อดทนมานานมากแล้วอะนะครับอดทนมานานมากแล้วแล้วตอนนี้มันจะส่งผลอะไรครับ นี่ไง มันส่งผลอยู่ที่เรือนของลาภะนั่นเองนะครับเพราะนั้น การที่เราได้เหน็ดเหนื่อยมาเป็นเวลานานตั้งแต่ ห้าธันวาปีหกสามจะถึงประมาณหนึ่งมีนาปีหกหกเลยเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกันเองเนี่ยเหนื่อยแล้วดีเนาะยิ่งช่วงนี้น้องวางของเขาเนี่ยมาเป็นลาภะด้วยนะครับเห็นไหมครับเขามาเป็นลาภะด้วยแสดงว่าเหนื่อยแล้วได้เพราะนั้นคุณเหนื่อยไปเถอะแล้วมันถึงจะได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ในเมื่อมันมีดาวดีทั้งคู่แต่ดาวทั้งคู่นะเป็นคู่ศัตรูกันทั้งห้าทั้งเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องของอะไรครับเรื่องของความแตกแยกเรื่องของความทะเลาะวิวาทเนาะเรื่องของการสูญเสียมีไหมอาจจะมีก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือดาวคู่ศัตรูแล้วดูอีกเรือนหนึ่งนี้สิใช่ไหมครับมันก็โยกซ้อนโยกอย่างเงี้ยนะครับทุกราศีเนี่ยมันก็จะโดนเหมือนกันเพราะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศี กันเองเนี่ยมีผู้ใหญ่สนับสนุนจริงแต่ก็มีเรื่องของความบาดหมางเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นะเพราะนั้นก็ต้องระวังเอาไว้ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของสหัชชะอาวตายและฝนตก <laughs> ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของปุตตะบริวารก็มาอยู่ในเรือนลาภะดาวมฤตยูล่ะอยู่ในเรือนของสุภะคิดมากคิดเยอะคิดไปนู่นคิดไปนี่วางแผนชีวิตก้าวไกลไปนู่นไปนี่ต่างๆนานามฤตยูมาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเห็นไหมครับมาอยู่ตรงนี้เพราะนั้นมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาผสมผสมผสานกันไปผสมผสานกันมานะครับเพราะนั้นคำทำนายเนี่ยมันก็บอกว่าผู้ใหญ่มาสนับสนุนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนาะเราเองก็อาจจะมีความคิดที่แบบว่ากว้างไกลอยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่ ได้ไหมได้วางแผนแบบจะไปโกอินเตอร์ได้ไหมได้นะครับแต่นี้เราก็ต้องระวังเรื่องของความบาดหมางที่เกิดขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้การสูญเสียมีไหมมันก็มีศูนย์ห้าเจ็ดเกิดอยู่นะประมาณนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลอิทธิพลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ไปดูต่อในเรือนของ อะไรเนี่ยราหูราหูอยู่ในเรือนของมรณะเนาะ อยู่ในเรือนของมรณะเราก็เลยบอกว่าบางทีเนี่ยเรื่องที่เป็นสิ่งมัวเมาเราก็ไม่ค่อยมัวเมาเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูก เนาะเกี่ยวกับพวกมดลูกเกี่ยวกับพวกอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ความแปลกๆมันเกิดอยู่ในเรือนของมรณะมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันมีนวางมาอยู่ที่อะไรครับกระดุมพระแสดงว่าก็ต้องระวังแล้วล่ะเพราะกระดุมพระคือสิ่งที่ติดตัวมานะประมาณนี้เพราะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกันจะมีพวกเนี่ยซีเซิร์ตอะไรแบบเนี้ยได้อยู่ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามรณะมีดาวมันเลอ่า มรณะมีดาวราหูอยู่อ่าราหูเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่แปลกๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ได้ไหมได้นะครับตกอยู่ในเรือนมรณะแล้วมรณะมามีส่วนในเรื่องของกระดุมพระนะครับเพราะนั้นก็มีส่วนในเรื่องของการเงินหรือมีส่วนในเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมานั่นเองนะแล้วเดี๋ยวมฤตยูมันก็จะย้ายกลับในช่วงของหนึ่งธันวาใช่ปะ เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ที่คนลัคนาราศีกันเนี่ยมีโรคเก่าๆมีโรคเก่าๆมีโรคแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโรคเรื้อรังอยู่ตั้งนานละนะครับเสร็จแล้วมฤตยูมันเพิ่งย้ายมาเจ็ดกันกรกฎาย้ายออกมาจากเรือนมรณะใช่ไหมครับย้ายให้คุณพัก เสร็จแล้วเดี๋ยวมันย้ายกลับไปใหม่มันก็จะไปเจอกับศูนย์กับแปดอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะนั้น มีเวลาก็ลองไปตรวจตรวจดูบ้างก็ดีนะครับโปรเกี่ยวกับเรื่องของประเภทและสืบพันธุ์พวกเกี่ยวกับพวกซีสต์พวกรังไข่มดลูกอะไรประมาณนี้นะครับคนลัคนาราศีกันเนาะ ไม่เกี่ยวกับการขูดหินปูนนะจ๊ะอืมเพราะว่าขูดหินปูนอยู่ตรงอังคารนี่นะ นะราศีไหนนะที่เขาให้ขูดหินปูนอ่ะอืม เนาะราศีนี้ไม่ต้องขูดหินปูนนะอืม หินมันกระเทาะหมดแล้วอ่ะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของลาภะมีลาภในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักถือว่าดีทีนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้สิบเจ็ดสิงหาจนถึงประมาณสิบเจ็ดกันยาเนี่ยเธอจะร้อนแรงเป็นไฟไหมแน่นอนเพราะว่าดาวที่ของเธอตกอยู่ในเรือนของวินาศและเป็นเกษตรบดีด้วยเพราะนั้นในเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบของคนลัคนาราศีกันเนี่ยน่าจะเละอยู่นะครับเพราะเป็นเกษตรบดีตกอยู่ในเรือนของวินาศหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ไปดูงานในแดนไกลได้ไหมได้เพราะว่ามีหนึ่งกับสี่อยู่ในแดนไกลมีการทำสัญญาจากที่ไกลได้ไหมได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะต้องทำนายเสียเนาะทำนายในเรื่องเสียเพราะว่าดาวมันอยู่ในเรือนเสียเพราะนั้นในเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบในเรื่องของการ เจรจาการค้าขายการสื่อสารมันตกวินาศทั้งคู่เลยนะครับการทำสัญญาข้อตกลง มันก็วินาศเหมือนกันนะส่วนใหญ่เราก็ต้องทำนายแบบนี้ในคนหมู่มากมันก็จะมีแค่คนหมู่น้อยที่แบบว่าใช้ดาวในลักษณะของการเกิดตรงข้ามกันเช่นไปทำสัญญาในแดนไกลไป ทำงานในแดนไกลไปค้าขายในแดนไกลซึ่งถ้าคุณใช้เป็นก็จะทำให้ดาวนั้นประสบความสำเร็จนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีกันเรื่องของการงานจึงไม่ดีเรื่องของการเจรจาค้าขายจึงไม่ดีแต่ให้ดีต้องไปเจรจาค้าขายไปทำงานในแดนไกลนั่นเองเรื่องของพฤหัสดีเพราะว่าผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณแล้วมาเป็นสหัชชะนะครับเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยอ่าเหนื่อยแล้วคุณได้ในเรื่องของลาภผลในเรื่องของความรักและการเงินถือว่ายังโอเคอยู่นะประมาณนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของราหูนั่นเองส่วนดาวเกตเองมันมาปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในเรือนของปุตตะเนาะเอออาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังเอาไว้นะครับนี่คือในช่วงที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปต่อในช่วงที่สองกันนะครับผมในช่วงที่สองเองเนี่ย มันจะมีดาวพุธย้ายอ่าจากที่เมื่อกี้บอกว่าในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมตอนนี้พุธย้ายเข้ามาละยี่สิบสิงหาจนถึงประมาณสองกันยาย้ายมาเรียบร้อยละเป็นเกษตรบดีมหาอุดย้ายทับลัคนาคนลัคนาราศีกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาในการค้าขายการสื่อสารอาจจะเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายสื่อสารในเรื่องเก่าๆเพราะมันเป็นเรื่องของพุทธมนต์เนาะเอาเรื่องเก่าๆเข้ามา ทำใหม่ มาแบบว่ารีโนเวทใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่า เราจะทำให้ดาวพุธนะดีขึ้นนะเพราะนั้นถือว่าในช่วงนี้ดาวพุธย้ายถือว่าดีกว่าในช่วงแรกนะครับเราก็ไปต่อในช่วงที่สามแต่มันก็จะวนกลับไปที่เดิมอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวพุธเองย้ายไปตกอยู่ในเรือนของวินาศแล้วดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของวินาศด้วยจากเมื่อกี้มันอยู่ในเรือนของลาภะใช่ไหมดาวศุกร์มันย้ายลงมาอยู่ตรงนี้อ่าเนาะย้ายจากลาภะมาย้ายเข้าวินาศเพราะนั้นวินาศในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักส่วนในเรื่องของการเจรจาค้าขายการสื่อสารก็ย้ายกลับไป พักอีกเหมือนเดิม เนาะการทำสัญญาข้อตกลงก็คือหนึ่ง สี่มีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเพราะนั้นถือว่ายาวๆแล้วจริงๆเนี่ยคนลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้จะแย่ นะครับจะแย่เพราะว่าไอ้ดาวสามดวงที่มันย้ายในช่วงนี้นะครับแต่ถ้ามองรวมๆเนี่ยอย่างน้อยคนลัคนาราศีกันย์มีพฤหัสคอยช่วยเหลือมีเสาร์คอยช่วยเหลือเนาะมีอังคารความขยันความกล้าคอยช่วยเหลือนะครับเพราะนั้นดูดาวให้เป็นว่าตัวไหนเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรนะครับประมาณนี้นะโอเคไปต่อกันที่เรื่องของไพ่เลยละกัน คือ จะบอกว่าดวงเดือนนี้มันไม่ค่อยมีอะไร มากมายเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันถูกกำหนดด้วยดาวเลขสามดวงเท่านั้นเองนะอ่าเรามาดูกันครับว่าคนลัคนาราศีกันย์เองจะร้อนเป็นไฟไหมเนาะ <laughs> เราก็ใช้ เอ ไอ ในการที่จะทำรูปออกมาเนาะใส่คำว่า Virgo เข้าไปใส่คำว่าผู้หญิง on the fire ใส่สิงโตเข้าไปเนาะมันเลยออกมาแบบนี้ครับ <laughs> ผู้หญิง เนาะสีดาลุยไฟอ่ะคุณอยากเป็นสีดาลุยไฟลุยที่หนึ่งลุยที่สองลุยที่สามลุยที่สี่ลุยที่ห้าลุยที่หกลุยที่เจ็ดลุยที่แปดหรือจะเป็นทีมที่หนึ่ง หรือจะเป็นผู้หญิงติดไฟทีมที่สองนะอ่ะเลือกเลยนะครับเลือกไพ่หนึ่งใบกับหนึ่งทีมนะไปเลยครับเลือกใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งนะใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้าใบที่หกใบที่เจ็ดใบที่แปดนะครับผมใบที่หนึ่ง อ้าวไม่ใช่ผิดที่ <laughs> ใบที่หนึ่งนี่ต่างหากอ่า Queen of Cup ราชินีถ้วยนะเป็นคนที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเอาน้ำมาดับไฟใบที่สองคุณจะได้ประมาณเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญนั่นคือความสำเร็จกำลังจะมาใบที่สามล่ะใบที่สามได้สี่ถ้วยเนาะอืมก็พึงพอใจเนาะอย่าแบบว่าเอาแต่หญ้าปากคอกเนาะพอใจแล้วล่ะสิ่งที่ตัวเองมีบางทีมองข้ามในสิ่งที่สำคัญที่ตัวเองมีอยู่ไปนะครับใบที่สี่ครับผมใบที่สี่เราบอกว่าได้เก้าคาถาพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีนะถ้าเราจับทีมที่หนึ่งมารวมกันเนี่ยเราจะบอกว่าคนที่เลือกทีมที่หนึ่งเนี่ยการงานของคุณคุณเป็นราชินีถ้วยที่จะจัดสรรงานต่างๆนานาเป็นผู้หญิงที่เก่งนะในเรื่องของการเงินการเงินอ่ากำลังจะงอกเงยขึ้นมาละเพราะว่าเป็นเจ็ดเหรียญ ความรักของคุณเป็นสี่ถ้วย รักและดูแลสิ่งที่มีอยู่ของตัวเราเนาะไม่ต้องไปเลือกคนอื่นนะคนที่อยู่กับหน้าเราประมาณนี้นั่นก็ดีแล้วบางทีเรามองข้ามความดีของเขาไปและในเรื่องของสุขภาพเราบอกว่าพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีแสดงว่าส่งส่งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นจับมารวมกันเนี่ยเราบอกว่าคนที่ ลัคนาราศีกันในทีมที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่แบบสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะก็จัดปัญหาต่างๆได้แล้วก็จะทำให้เกิดความสำเร็จแล้วก็บางทีเนี่ยคุณอย่าไปมองข้ามในสิ่งที่มันแบบว่าเยอะเกินไปบางทีต้องกลับมามองตัวเองว่าเรามีความสามารถอะไรของเราเราก็จัดการสิ่งนั้นไปนั่นเองนะครับไปดูในใบที่ห้ากันนะครับใครเลือกใบที่ห้านะ ใบที่ห้าตอบเป็นแปดเหรียญ แปดเหรียญก็บอกว่าเป็นเรื่องของงานใหม่ตำแหน่งใหม่อ่าใบที่หกครับใครเลือกใบที่หกตอบเป็นสิบดาบ <laughs> นะประมาณนี้เลยโอ้ยทุกทร เยอะเหลือเกินเนาะประมาณนี้แล้วก็ใบที่เจ็ดเลือกเป็นห้าดาบนะครับผมห้าดาบก็มีปัญหาลุมเล้าต่างๆนานาต้องแก้ไขมันไปและใบที่แปดครับเราเลือกเป็นเดวิลอ๋อฉันต้องร้ายแล้วล่ะโอ้โหใครเลือกทีมสองนี้มาแบบนางมารเลยเนาะเขาเรียกว่าการงานของคุณจะเป็น งานใหม่ตำแหน่งใหม่มีงานใหม่ตำแหน่งใหม่มาขึ้นมาในเรื่องของการเงินของฉันลำบากลำบนเหลือเกินสิบดาบเนาะต้องเจียดเงินมาใช้แล้วก็ในเรื่องของความรักนั้นก็คือโอ้โหมันต้องมีการตบตีแย่งชิงผู้ชายผู้หญิงกันแน่นอนเนาะเพราะว่าเป็นห้าดาบเนาะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ The Devil นะครับก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะอย่าทำตามใจตัวเองมากจนเกินไปในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นจับมารวมกันเนี่ยเราบอกว่าคนลัคนาราศีกันในทีมที่สองเนี่ยเลยกลายเป็นคนที่แบบว่ามองหาในสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับแต่ตัวเองก็ต้องยอมทนลำบากแล้วก็ยอมที่จะฝ่าฟันสิ่งต่างๆบางทีก็ต้องใช้จิตมารหรือความร้ายๆของตัวเองเนี่ยในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆให้ได้นะครับนี่คือลัคนาราศีกันครับสวัสดีครับ